สวัสดีครับพบกับ Poco X3 Pro Gaming Phone ราคาประหยัดย่อมเยานะครับ รุ่นนี้ใช้ชิป Snapdragon แปดหกศูนย์ จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Memory แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง การันตีความแรงเร็วนะครับ แกะกล่องด้านในดีกว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆให้ดังนี้นะ อย่างแรกก็คือตัวเคสครับกับคู่มือการใช้งานนะ แล้วก็มีฟิล์มกันรอยติดมาให้เรียบร้อย มี wall charge สามสิบสาม วัตต์ รวมถึงสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวหน้าจอมากับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ การแสดงผลก็ถือว่าทำได้ดีนะ ใกล้เคียงกับ Poco X สาม แต่อัปเกรดใช้ Gorilla Glass หก ครับ ก็คือเรื่องของความทนทานต่างๆ ก็จะทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เหมาะกับการดูหนังเล่นเกม ฟังเพลงใช้งานแอปพลิเคชันทั่วไปนะครับ ส่วนเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยบอกเลยว่าครบทั้งหูฟัง สามจุดห้า Type C รวมถึงการใช้งานลำโพงคู่บนล่างนะครับ บอกเลยว่าฟินมากๆสำหรับใครที่เสพคอนเทนต์ดูหนังเล่นเกมนะครับ และ ไอ อาร์ Blaster สำหรับใช้งานเป็น Remote Control ไอ โอ ที นั่นเองนะครับ ฝาหลังเนี่ยจะเป็นวัสดุคล้ายกระจก แต่รอบนี้เขาทำ texture แบบ Chroma Reflective นะครับ สวยงามขึ้นและที่สำคัญคือสีเงินสวยมากครับ เดี๋ยวให้ดูตัวจริงตามภาพนะ นี่จะมี สาม สีให้เลือกสำหรับ Poco X สาม Pro นะครับ ส่วนกล้องใส่มาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแบบ Quad Camera ก็มี Ultra Wide มี Depth มี Macro ด้วย ก็ใช้งานทั่วไปได้ดีครับ อาจจะลดสเปคจาก Poco F สาม นิดหน่อย แต่ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างดูดีครับ อันนี้คือแกง แกงเหนือนะครับ น่ากินเลย แล้วก็นี่คือ Ultra Wide ครับ คือถ่ายใน Indoor ก็ถือว่าทำได้สวยดีนะครับ เรื่องของถ่าย landscape ต่างๆนะครับ รวมถึงถ่ายอาหารอะไรเงี้ย ก็โอเคนะ ใช้งานทั่วไปได้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูในรีวิวเต็มอีกทีหนึ่ง ด้านซอฟต์แวร์มากับ Android สิบเอ็ด ครอบด้วย MIUI สิบสอง นะครับ การใช้งานเนี่ยก็เหมือนกับ Poco F สอง Pro หรือ Poco F สาม ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อรองรับเฉพาะ สี่จี แล้วก็รองรับ Wi-Fi รวมถึงการเชื่อมต่อ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง รวมถึง เอ็น เอฟ ซี เขาก็ใส่มาให้นะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างครบเลย ส่วนแอปพลิเคชันต่างๆ ก็มี Preload มารวมถึงโหลดผ่าน Play Store ก็ได้เช่นกันนะครับ ภาพรวมของ Poco X สาม Pro ก็เป็น Gaming Phone ในงบไม่ถึงหมื่น แต่ได้สเปคเนี่ยจัดเต็มหลายอย่างทั้งเรื่องหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Snapdragon แปดหกศูนย์ เมมแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง กล้อง สี่สิบแปด ล้านนะครับ แบตอึดชาร์จเร็ว แล้วก็มีอื่นๆให้ใช้งานเยอะมากเลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มครับ และบอดี้สวยมากโดยเฉพาะสีเงินอยากให้เห็นตัวจริงเลยนะครับ ก็จะวางจำหน่ายในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับ ส่วนราคาโปรโมชั่นต่างๆ รอประกาศในงานเปิดตัวนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน สวัสดีครับ